อ้าวพี่โชคเนี่ยผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่โชคหน่อยหนึ่งคือตอนเนี้ยผม มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็อยากจะซื้อที่สักที่หนึ่ง ทีนี้ไม่รู้จะ ไป อ่าปรึกษาใครดีว่าวิธีการซื้อเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่เราไป อ่าติดต่อ บางทีเราอาจจะเห็นที่ดินสวยๆเราอยากจะไปถามเขาเนี่ยไปถามผ่านนายหน้าหรือว่าไปถามเจ้าตัวเองหรือว่าถ้าเกิดเราประกาศออกไปเขามาเสนอขายเนี่ยเราจะไว้ใจได้ยังไงว่า เขาเนี่ยจะไม่มาหลอกเราว่าเนี่ยที่ดินตรงนี้ปรากฏว่ามาโฉนดกับที่จริงไม่เหมือนกันหรือว่าที่มีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าเราจะเสียประโยชน์ยังไงเนี่ยผมก็กลัวอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้ว่าพี่โชคพอจะรู้จักใครหรือว่ามีคำแนะนำอะไรบ้าง
คือตรงนี้ก็เราต้องปรึกษากับผู้ที่รู้กฎหมาย ทีนี้ทั้งสองฝ่ายเราก็จะได้สบายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอย่างเงี้ย เราจะได้สบายใจเรื่องราวเป็นมาอย่างไรเราต้องปรึกษากับคนที่รู้กฎหมายเท่านั้น
อืม
กันตัวเราไว้ก่อน เพราะว่าเราไปซื้อแล้วมีคนมาแย่งแล้วมีคนนู้นมาค้านอย่างเงี้ย
อืม
คุณว่าดีไหม
เนี่ยก็เลยต้องเราเราเราคงจะต้องหาใครคุยกันสักคนเนาะ
เราต้องหาคนที่ผู้รู้เกี่ยวกับกฎหมายทางด้านนี้เลยถึงเราจะดำเนินการได้
ครับ
ก่อนที่เราจะวางเงินกับเขา
อืม
เราต้องหาผู้ที่รู้ตรงนี้
ครับ
เราปรึกษากับเขา
อ้าว
น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีเลยครับพอดีเมื่อกี้ผมคุยอยู่กับพี่โชค
มีอะไรเหรอครับ ครับ
เรื่อง จะอยากจะซื้อที่ดินสักสักที่หนึ่งแล้วก็พอดีไม่แน่ใจแล้วพี่โชค
ครับ
อ่าพี่ก็บอกว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์เหมือนกันคือผมอยากจะซื้อที่แต่กลัวว่าจะมีปัญหากับการซื้อขายเคยได้ยินมาเยอะ
อ๋อ
อย่างเช่นมีการหลอกลวงกันบ้างมีเรื่องของอ่าที่ดินที่เราไปซื้อมันเป็นที่ดินที่ที่ไม่ถูกต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกำลังกังวลอยู่พอดีพี่มาก็อาจจะได้ได้ได้ความรู้ตรงนี้เลยครับพี่ครับ
ได้ครับ ได้ครับ เอ่อการซื้อขายที่ดินเนี่ยนะครับประการแรกเลยเนี่ยเวลาจะซื้อเนี่ย น้องต้องดูก่อนว่าที่ดินที่จะซื้อเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์อะไรบ้างเช่นมีโฉนดหรือเปล่าหรือว่ามีนสามกหรือว่ามีนสามธรรมดา หรือบางทีไม่มีเอกสารพวกนี้แต่มีสคหนึ่งหรือมีใบเสียภาษีบำรุงท้องที่ก็เรียกใบพบทห้านะครับต้องดูก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเรารู้เสร็จว่ามีเอกสารสิทธิ์อะไรนะครับเราก็ต้องไปเช็คกับที่ดินนะครับเช่น ไปขอซื้อเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขามีโฉนด เราต้องไปเช็คก่อนว่าโฉนดเนี่ย ที่เป็นต้นฉบับที่อยู่ที่ที่ดินเนี่ย มันใช่ชื่อเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เนื้อที่เนี่ยตรงกันไหม แล้วก็ต้องดูในโฉนดว่ามีภาระติดพันเช่นติดจำนองธนาคารอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเมื่อดูแล้วปรากฏว่าเอาเป็นชื่อของคนที่จะขายจริงก็โอเค ต้องไป ดูที่ที่ดินด้วยว่า เนื้อที่ดินที่เขาจะขายเราเนี่ยนะครับมีเนื้อที่ครบไหมตามที่ระบุในเอกสารนะครับแล้วก็วิธีการอย่างเช่น ก็ไปถามจากคนข้างเคียงนะครับถามจากคนข้างเคียงว่านี่ใช่เป็นที่ดินของคนขายไหม นะครับเราจะได้รู้ว่าเราซื้อถูกคนหรือเปล่าครับอีกประการหนึ่งคือต้องดูให้ชัดว่า เป็นแปลงเดียวกันกับในในเอกสารไหมก็โดยดูที่หลักหมุดโฉนดนะครับว่าหมุดโฉนดเนี่ย เลขที่ในโฉนดหรือเลขที่ที่หมุดเนี่ยตรงกับเอกสารหรือเปล่านะครับถ้าตรงก็โอเคมั่นใจได้ว่าเนี่ยเราซื้อที่ดินถูกแล้วเนื้อที่ตรงตามต้องการแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินที่มีโฉนดนสามกหรือนสาม การซื้อขายที่ดินถ้าจะให้ถูกกฎหมายต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดินประเภท มีสคหนึ่งคือเขาเรียกว่าแบบแจ้งการครอบครองสิทธิเกี่ยวกับที่ดิน หรือมีใบพบทห้าคือใบเสียภาษีบำรุงท้องที่ อย่างนี้เนี่ยการซื้อขายเนี่ยทำสัญญากันเองนะครับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ก็เขาเรียกว่าสัญญาสละสิทธิครอบครองที่ดิน
อันนี้คือเราไม่ต้องไปที่ที่ดิน
นะครับ ไม่ต้องไปที่ที่ดินครับเพราะว่าที่ไปที่ที่ดินเนี่ยมีเฉพาะโฉนดนสามกหรือนสามเท่านั้นนะครับไอ้สคหนึ่งหรือใบพบทห้าเขาเรียกว่าที่ดินมือเปล่านะครับซื้อขายกันเองได้ นะแต่ต้องระวังนะครับว่า ที่ดินที่เราจะไปซื้อเนี่ยต้องไม่ใช่เป็นที่ป่าสงวนนะ ต้องไม่ใช่เป็นที่สาธารณะ และก็ต้องไม่ใช่เป็นที่ดินของวัดนะครับ
ทีนี้ตรงนี้เราจะตรวจสอบยังไงครับว่าจะไม่เข้าข่าย แบบที่ เป็นที่สาธารณะหรือว่าที่ป่าสงวนพวกนี้
โอ้ดีครับคำถามนี้ดีมาก ก็เราก็ ขอถ่ายสำเนาเอกสารสิทธิ์จากเขาใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปเช็คที่ที่ดินนะครับที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้น ตั้งอยู่นะครับเช่นอำเภอห้วยยอดเราก็ไปที่สำนักงานที่ดินอำเภอห้วยยอดแล้วก็เช็คว่าเนี่ยที่ดินแปลงนี้มันอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเปล่านะครับหรืออยู่ในเขต ที่สาธารณะหรือเปล่านะครับเขาก็จะบอกเราได้นะครับอย่างนี้ก็จะปลอดภัยแต่ถ้าจะให้สบายใจก็ต้องไปถามเจ้าของที่ดินข้างเคียงก็ได้ว่าตรงนี้เป็นที่ สาธารณะหรือว่าเป็นป่าสงวนหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราซื้อขายที่ดินเราก็จะซื้อขายด้วยความสบายใจนะครับพอเข้าใจนะครับโอ้นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ที่เคยซื้อที่ดินหรือเคยมีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินคงจะได้รับคำตอบจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายด้านอื่นๆนะครับท่านสามารถเข้าไปสอบถามปัญหากฎหมายได้นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดุสิตตรัง ดอท คอม มุมกฎหมายคลายทุกข์ และผมจะตอบคำถามของท่านทุกคำถามนะครับ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านสามารถพบรายการกฎหมายคลายทุกข์ได้ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ